ที่อยู่ข้างๆผมตอนนี้ด้วยนะครับก็คือน้องๆจาก MCOT Talent นะครับของอสมทก็จะอยู่กันที่บูธของ MCOT Digital Park ที่งานไทเบก2013 นะครับช่วงนี้เราไปต่อกันที่ธรรมะในตอนเช้าในช่วงเล่าธรรมกันก่อนนะครับ
เจริญพร ในช่วงเข้าพรรษา3 เดือนเนี่ยโดยธรรมเนียมของพระภิกษุเนี่ยก็จะอยู่จำพรรษาอยู่ที่วัด ศึกษาธรรมะจากพระมหาเถระ แล้วก็มีข้อวัดปฏิบัติหรือว่านิสัยอะไรที่ยังไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยก็จะอาจจะดึงมาสักข้อหนึ่งเพื่อฝึกหัดขัดเกลาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นเช่นปกตินั่งสมาธิ วันละ3 ชั่วโมงก็อาจปรับเป็น 4-5 ชั่วโมง ญาติโยมก็สามารถทำได้ เอาช่วงเข้าพรรษา3 เดือนเนี่ยแหละมาฝึกหัดขัดเกลา นิสัย ไม่ดีบางอย่างในตัวเองเช่นเด็กนักเรียนตื่นสายเป็นประจำหรือว่าไม่ค่อยชอบทำการบ้านเนี่ยก็ฝึกใหม่ คล้ายๆของพระเหมือนกันก็ฝึกตั้งใจ หรือ บางท่านไปทำงานสายตลอดเนี่ยก็ฝึกตั้งใจใหม่ว่า3 เดือนนี้ เราจะฝึกตัวเองให้ไปทำงานเช้าประจำหรือฝึกอัธยาศัยดีๆเช่นตักบาตรทุกเช้า ถ้าเราสามารถฝึกได้เนี่ย3 เดือนเนี่ยต้องบอกว่าจะติดเป็นนิสัยที่ดีไปตลอดทั้งปีนี้ตลอดทั้งชีวิตเลยก็สามารถนำหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าใช้หลักอิทธิบาท4คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ยมาฝึกหัดขัดเกลาตัวเองก็สามารถทำได้สำเร็จซึ่งหลายท่านก็ทำมาได้แล้วเช่นงดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ย ฝึก3 เดือนให้ได้ก็จะเป็นกำลังใจให้ฝึกไปตลอดปีแล้วก็ตลอดชีวิตได้เจริญพร
นี่ก็คือธรรมะในเช้าวันนี้นะครับส่วนงานไทเบก2013 นะครับก็อย่างที่เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับยังเหลืองานอีก2วันนะครับคือวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับถ้าท่านมาเที่ยวชมงานก็จะพบกับน้องๆนะฮะนี่สาวสวยจาก MCOT Talent ทั้งหมดเลยอยู่ที่บูธของอสมทนะครับ MCOT Digital Park นะครับมาเที่ยวงานกันได้แล้วก็เจอกับน้องๆเหล่านี้อย่างแน่นอนนะฮะบอกข่าวเล่าเรื่องวันนี้หมดเวลานะครับพรุ่งนี้ 6 นาฬิกากลับมาพบกันใหม่ครับขอบพระคุณทุกท่านครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ